นายอนันต์ อังคณาวิศัลย์ประธานสภาเมืองพัทยานะครับพร้อมด้วยนายธเนศ สุพรศาสตร์รังสีและนายสินชัย วัฒนศาสตร์สาธรสมาชิกสภาเมืองพัทยาในนามฝ่ายนิติบัญญัติลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการจัดทำแก้มลิงสถานีสูบน้ำและระบบระบายน้ำบริเวณถนนเลียบทางรถไฟปากทางเขาน้อย นายธเนศ สุภรศาสตร์รังสีสมาชิกสภาเมืองพัทยานะครับท่านได้กล่าวว่าโครงการแก้มลิงปากซอยเขาน้อยเมืองพัทยาจัดของบประมาณจัดสรรจำนวน 665 ล้านบาทจากคณะกรรมการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังซ้ำซากซึ่งบริเวณดังกล่าวถือเป็นจุดรับมวลน้ำจำนวนมากที่ไหลจากพื้นที่สูงเข้าสู่เมืองพัทยาจนทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องส่วนแผนจัดทำแก้มลิงบนพื้นที่ลำรางสาธารณะขนาด 2 ไร่ปากซอยเขาน้อยโดยทำการขุดสระเพื่อให้สามารถรองรับน้ำฝนปริมาณกว่า 12,000 ลูกบาศก์เมตร ก่อนเข้าสู่สถานีสูบนะครับที่จะมีการติดตั้งปั๊มน้ำ 6 เครื่องสำหรับสูบส่งน้ำส่งไปยังท่อระบายน้ำขนาด 1,800 มิลลิเมตร ตามถนนเลียบทางรถไฟตลอดความยาวประมาณ 3,500 เมตรนะครับแก้ปัญหาน้ำท่วมขังซอยเขาน้อยและฝั่งขาเข้าพัทยา ทั้งนี้ปั๊มน้ำทั้ง 6 เครื่องนะครับจะมีอัตรากำลังการสูบสูงกว่า 9 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและผันน้ำลงไปยังคลองเสือแผ่วและคลองนาเกลือเพื่อลดปริมาณน้ำจำนวนมากจะไหลบ่าข้ามมาที่ฝั่งเมืองพัทยานะครับโดยเฉพาะบริเวณถนนสุขุมวิทซอยบงกชซอยบัวขาวโดยได้เริ่มสัญญาตั้งแต่ปี 2563 นะครับในวันที่ 25 ธันวาคมและสิ้นสุดสัญญาในวันที่ 17 สิงหาคม 2565 นะครับก็หวังว่าโครงการนี้นะครับจะมีประโยชน์กับประชาชนนะครับและเครื่องปั๊มน้ำจะไม่เสียบ่อยๆนะครับเหมือนที่ผ่านมา
เป็นเงินงบอุดหนุนจากส่วนกลาง เมืองพัทยาก็สมทบ 10% ตามระเบียบของรัฐบาลที่ออกมานะครับก็คือ60กว่าล้าน ตรงสถานีสูบน้ำตรงเขาน้อยที่เราไปดูนะครับ ตรงนี้ก็รวบรวมน้ำบริเวณนั้นประมาณสัก 12,000 คิวเพราะอย่างที่ทราบนะครับน้ำโดยส่วนใหญ่มันจะมาจากฝั่งบนนะฮะถึงไม่ใช่พื้นที่เราแต่เราเนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำเพราะเราต่ำกว่า พอรับน้ำตรงนั้นเสร็จเนี่ย ก็จะสูบตามระบบท่อที่ทำใหม่นะครับแล้วในที่สุดแล้วก็ระบายไปลงคลองนาเกลือนะฮะ พอขึ้นไปอีกทางด้านทิศใต้นะฮะก็จะมีอีก2สถานีนะฮะซึ่งตรงนั้นก็จะชูดไประบายไปทางห้วยใหญ่นะ